VDO Content ทำไมบางทีมันก็ work บางทีมันก็ไม่ work คะ ก็ทุกคนอะค่ะก็จะบอกเราเนอะเวลาที่เราจะทำคอนเทนต์นะคะให้เราทำคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอเพราะว่ามันจะสามารถ Impact คนได้มากกว่า แล้วคุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคะทำไมต้องทำวิดีโอคอนเทนต์ทำไมบางทีทำแล้วมันก็ไม่ work อะค่ะเป็นเพราะอะไรวันนี้นะคะจะก็มีเหตุผลต่างๆเหล่านี้ค่ะมาแชร์ให้ฟังกันเนาะเอาจะย้อนกลับไปก่อนว่าทำไมเราต้องทำเป็นวิดีโอถ้าเรานึกถึงสมัยก่อนเนาะตอนที่เรายังไม่ได้เล่นออนไลน์เยอะขนาดนี้ค่ะสิ่งที่มันจะดึงดูดสายตาคนการโฆษณาที่จะดึงดูดคนได้มากที่สุดอะค่ะก็คือการทำเป็นหนังโฆษณาถูกไหมคะคนจะชอบดูหนังโฆษณามากกว่าจะไปดูแบบเป็นโปสเตอร์โฆษณาคือการทำหนังโฆษณาเนี่ยมันก็จะ Impact คนได้มากกว่าแล้วก็เห็นผลมากกว่าโฆษณาแบบอื่นๆค่ะในสมัยก่อนนะคะธุรกิจอะค่ะเขาถึงต้องทุ่มงบมากเลยเยอะแยะมากมายเลยคือเป็นแสนเนาะในการที่จะผลิตหนังโฆษณาออกมาค่ะแต่เดี๋ยวนี้เนาะเราแบบง่ายมากเราเหมือนเราผลิตหนังโฆษณาของตัวเองได้ <laughs> โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนเนาะแล้ววันนี้เจ๊ก็จะมาบอกนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องทำคอนเทนต์เป็นวิดีโอค่ะอย่างแรกเลยค่ะก็คืออันนี้เอาแบบเหตุผลง่ายๆเลยนะก็คือ Facebook อ่ะเขาชอบวิดีโอค่ะ การทำวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีอัลกอริทึมที่แบบมากกว่าการทำโพสต์แบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบบรูปภาพหรือแบบตัวหนังสือเนาะแบบวิดีโอเนี่ยเขาก็จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของคนนะคะได้มากกว่านะมันก็เป็นเหตุผลแรกเลยที่เราควรที่จะทำวิดีโอคอนเทนต์ค่ะส่วนอย่างต่อมาค่ะก็คือโดยสัญชาตญาณของมนุษย์แล้วเนี่ยจะชอบมองอะไรที่มันมีการเคลื่อนไหวค่ะเวลาที่เราแบบเห็นอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเตะตาเรามากกว่าอะไรที่มันเป็นภาพนิ่งๆเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราทำเป็นวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะสามารถดึงความสนใจของคนน่ะได้ง่ายกว่าแบบอื่นๆแน่นอนอยู่แล้วค่ะส่วนข้อต่อมานะคะก็คือการที่เราทำเป็นวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยมันสามารถที่จะเล่าเรื่องอะไรต่างๆอะค่ะได้เยอะแยะมากมายกว่าการเขียนหรือว่าการ โพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราอาจจะแบบมีข้อจำกัดในการเขียนอะไรต่างๆบนรูปเนาะแต่การที่เราออกมาเป็นวิดีโอแบบนี้ค่ะเราสามารถที่จะถ่ายทอดอะไรได้เยอะแยะมากมายแล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยก็คือเราจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดตัวเองค่ะ ได้นำเสนอตัวเอง ได้ทำให้คนเขารู้จักเรา ได้เห็นความเป็นเราอะค่ะ ความเป็นตัวของเราเองเนี่ยได้ง่ายกว่าการที่เราไปโพสต์รูปหรือโพสต์แค่ตัวหนังสือเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญอีกข้อหนึ่งเลย ที่ทำให้เราจะต้องทำคอนเทนต์เป็นรูปแบบของวิดีโอค่ะ และก็อย่างที่จอยได้บอกไปในข้อที่แล้วนะคะ ก็คือคนจะสนใจภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เขาเห็นภาพและเขาเกิดความสนใจขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อคนเราอะค่ะเกิดความสนใจอะไรขึ้นมาบางอย่างอะค่ะ มันก็เป็นโอกาสค่ะที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความแบบใส่ใจหรือว่าสนใจในที่จะฟังในสิ่งนั้นนะคะนานมากขึ้น เหมือนกับว่าเริ่มต้นสนใจแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูต่อไปหรือฟังต่อไปได้นานขึ้นกว่าปกติ นานกว่าที่จะไปอ่านหรือว่าไปดูเฉยๆแบบนี้เนาะ ส่วนข้อต่อไปนะคะก็คือภาพและเสียงค่ะ การที่เราอะค่ะสามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอที่แบบว่า ดีๆอะค่ะ มันก็เหมือนสามารถที่จะดึงความสนใจของคนน่ะได้ง่ายมากกว่า อย่างเราเคยเห็นไหมคะแบบว่าอย่างบางทีคลิปที่เป็นโฆษณาสินค้าอะไรบางอย่างอะแล้วเขาทำ production แบบดีมากแบบว่ามีอลังการมีเอฟเฟกต์มีนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็ช่วยให้สามารถดึงดูดสายตาเราอะค่ะได้ดีได้ง่ายมากๆ ซึ่งมันเหมือนเป็นการที่เขาอะค่ะไปเล่นกับประสาทสัมผัสของคนเนาะ ซึ่งมันก็จะไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการสื่อสารได้ดีมากขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายที่จะบอกเนาะ มันก็มีเหตุผลอยู่ค่ะว่า แล้วเพราะอะไรล่ะ ทำไมคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอบางอันเนี่ยมันถึงได้ไม่ work เหตุผลหลักเลยก็คือคอนเทนต์ที่ทำออกมาเนี่ยมันไม่น่าสนใจค่ะ แล้วก็มันไม่ได้ตอบโจทย์ กับคนดูหรือว่ากลุ่มเป้าหมาย คือบางทีคอนเทนต์ที่เราทำออกมาเนี่ยมันดีแล้วค่ะ มันดี แต่ทีนี้คนที่เขามาเห็น คอนเทนต์เห็นวิดีโอของเราเนี่ย เขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเรา เขาไม่ได้มีปัญหาในสิ่งที่เรากำลังนำเสนออยู่ในคอนเทนต์นั้นๆ มันไม่ใช่เรื่องของเขาเอาง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเขา เขาก็เลยไม่ดูค่ะ แค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันไม่ work หรือว่ามันมีคนดูน้อยค่ะ แล้วอีกประการหนึ่งอีกข้อหนึ่งเนาะ การที่คนเราอะค่ะจะมาเสพวิดีโอซึ่งมีเวลาเนาะ3นาที 5นาที 10นาทีอะไรเงี้ยแล้วแต่เหมือนมันต้องใช้พลังงานมากๆเลยอะเหมือนต้องใช้พลังงานมากๆเหมือนมันต้องใช้ความสนใจมากๆเหมือนต้องแบบว่า คนที่เขาจะมาหยุดดูวิดีโอหลายๆนาทีได้เนี่ยเขาจะต้องเหมือนมีความสนใจอันนั้นจริงๆอ่ะเขาถึงจะหยุดดูจริงไหมคะแล้วคนเรามนุษย์เราอ่ะมักจะไม่ชอบอะไรที่มัน ยากๆอะแล้วการที่ต้องมานั่งดูวิดีโอนานๆเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบต้องเหนื่อยอะต้องมานั่งเหนื่อยต้องมานั่งดูต้องมานั่งเสียเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต่างกับคอนเทนต์ในแบบที่เป็นอาจจะเป็นตัวหนังสือหรือเป็นรูปภาพอะที่มันเหมือนเป็นอะไรที่ย่อยง่ายเหมือนเสพง่ายเสพง่ายแค่แบบว่ามองปรื๊ดเดียวอย่างเงี้ยก็โอเคจบแล้วหรือว่าแค่บทความเขาก็อาจจะแค่สไลด์สไลด์สไลด์อ่านคร่าวๆอย่างเงี้ยก็จบละซึ่งมันเป็นข้อดีเนาะของคอนเทนต์ลักษณะของตัวหนังสือหรือว่าเป็นรูปภาพค่ะมันจะแบบว่าใช้พลังงานน้อยเหนื่อยน้อยกว่านั่นเองค่ะทำให้บางครั้งอะคอนเทนต์ที่เป็นแบบที่ไม่ใช่วิดีโออะก็อาจจะช่วยดึงดูดหรือว่าทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายเหมือนกันถ้าหากว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันไม่น่าสนใจมากพอหรือว่ามันไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเพราะฉะนั้นนะคะเจ้าก็ฝากเอาไว้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในการทำคอนเทนต์ใน Facebook เนาะ เราควรที่จะทำทุกอย่างปนกันหมดเลยค่ะเราควรจะทำให้ครบค่ะอย่างเช่นคือเรารู้แล้วว่า Facebook เนี่ยเขามีแบบฟังก์ชันอะไรให้เราใช้บ้างอะค่ะเราก็ควรที่จะใช้ให้ครบเนาะวิดีโอก็ควรจะมีค่ะรูปภาพก็ควรจะมีค่ะเป็นโพสต์ตัวหนังสือเป็นบทความอะไรแบบนี้ก็ควรจะมีค่ะคือเราควรจะมีทุกๆอย่างรวมกันแต่ว่าสิ่งที่ควรจะเน้นมากกว่าอย่างอื่นเลยก็คือวิดีโอนั่นเองทำคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นไลฟ์นะคะเป็นไลฟ์สดก็ทำให้การเข้าถึงการมีส่วนร่วมเนี่ยมันมากขึ้นมันดีกว่าเพราะว่าอย่างที่จอยบอกไปแล้วว่า Facebook อะค่ะเขาชอบวิดีโอมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้จอยก็ฝากไว้นะคะถ้าใครกำลังเริ่มต้นเนาะแล้วก็อยากที่จะทำคอนเทนต์อยากจะทำคอนเทนต์ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เริ่มทำวิดีโอค่ะแล้วถ้าใครนะคะยังตัดต่อวิดีโอไม่เป็นตัดต่อวิดีโอไม่เก่งนะคะจอยก็มีคอร์สนะคะที่จะมาสอนให้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเครื่องเดียวเนาะซึ่งมันก็จะทำให้การตัดต่อมันง่ายมากขึ้นเพราะว่าจอยเนี่ยสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับวันนี้จะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับ Joy Beauty in Mind สอนแม่บ้านสร้างรายได้ออนไลน์อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะบ๊ายบายค่ะ